สวัสดีนะคะ นี่ก็จะเป็นการเรียนผ่านโปรแกรม Zoom ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูพรจันทร์ ปรุงปลื้มค่ะ เราจะเริ่มจากการเขียนตามคำบอกนะคะ ในชุดที่ 30 ค่ะพร้อมแล้วนะคะ เริ่มชุดที่ 1 ค่ะเริ่มคำที่ 1 สู้ผอม ใครที่เขียนแล้วรอแป๊บหนึ่งนะคะคำที่ 1 สู้ผอม คำที่ 2 โซล่าเซลล์ โซล่าเซลล์ คำที่ 3 ฎีกา ฎีกา คำที่ 4 ดงดาน ดงดาน คำที่ 5 ดนตรี ดนตรี คำที่ 6 ดวงสมร ดวงสมร คำที่ 7 ดวงสุดา ดวงสุดา คำที่ 8 ด่วน ด่วน รถด่วนนะลูก คำที่ 9 ด้อม ด้อม หมายถึงด้อมด้อมมองมองนะคะ และคำที่ 10 ค่ะ ดาบท ดาบท ต่อไปนะคะ นักเรียนก็ตรวจนะคะ ตรวจงานของนักเรียนนะคะ จากการเขียนตามคำบอกนะคะ เขียนตามคำบอก ชุดที่ 30 ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวขยายให้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เห็นนะคะตรวจคำที่ 1 ค่ะ คำว่า สู้ผอม คำที่สอง คำว่า โซ ลา เซล จดเลยนะคะ คำที่สามคำว่า ดีกา คำที่สี่ค่ะคำว่าดง ดาน คำที่ห้า ดนตรี คำที่หกคำว่า ดวงสมร คำที่เจ็ดคำว่าด่วน คำที่แปดคำว่าด้อม
และคำที่เจ็ดเป็นดวงสุดาไหม
ขอโทษคำที่เจ็ดแก้นะคะ คำที่เจ็ดดวงสุดา แก้นิดนึงขอบคุณค่ะ คำที่แปดคำว่าด่วน คำที่เก้าคำว่าด้อม และคำที่10ดาบท ถูกหมดไหมคะ ถูกหมดไหมคะ ช่วยแจ้งคะแนนให้คุณครูทราบด้วยค่ะ
หมดครับ
คุณแม่ค่ะ หนูมาไม่ทันค่ะ
มาไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่าย หน้านี้เดี๋ยวครูจะถ่ายไว้ให้แล้วประเดี๋ยวลูกค่อยไปแก้ คำผิดเลยนะ2 ครั้งนะ หลังต้องมาให้ทันนะจ๊ะตามเวลานะคะ เพราะว่าเราต้องตามเวลาโอเค ใครผิดน้องก็แก้นะคะใครไม่ผิดก็เก่งมากเลยนะคะแล้วก็ พยายามที่จะ ยังไงนะทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ โอเค มาค่ะเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ เนื้อหาก่อนนะคะ ดูสไลด์เลยเราจะเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอ่านเสริมการเล่นงูกินหางตอนนี้หากใครมีหนังสือเรียนภาษาพาทีอยู่ข้างๆเปิดเลยค่ะในบทอ่านเสริมการเล่นงูกินหางนะคะ ใครเคยเล่นบ้างคะงูกินหาง
หนูค่ะ
สนุกไหมคะ เล่นเป็นนะ
สนุก
ถ้าจริงๆแล้วถ้ามาโรงเรียนวันนี้ครูจะให้ลูกเล่นเลยนะคะให้ทุกคนได้เล่นงูกินหางกันเลยเนื่องจากว่าการเล่นงูกินหางนั้นเป็นการละเล่นแบบไทยๆนะคะเล่นกันมานานแล้วสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงรุ่นเรานะคะมาดูกันก่อนนะคะ การเล่นงูกินหางนี้นะคะเป็นการเล่นอย่างหนึ่งของเด็กไทยสมัยก่อน ส่วนใหญ่จะนิยมเล่นกันในงานวัด ต่อมานิยมเล่นเมื่อมีงานรื่นเริงหรือในโรงเรียน เป็นการเล่นที่สนุกสนาน ได้มีการออกกำลังกาย ทุกคนได้เล่นร่วมกัน เป็นการสร้างความรักและความสามัคคี การเล่นงูกินหางนี่ครูก็เคยเล่นสมัยครูยังเด็กสนุกมากเลยนะคะ เป็นพ่องูมั่ง เป็นแม่งูมั่ง เป็นลูกงูมั่งนะคะ เวลาเราเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เราก็เกิดความสนุกสนานความรักสามัคคี เพราะว่างูกินหางเราเล่นคนเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องเล่นเป็นทีมเล่นกันหลายคนใช่ไหมคะ นักเรียนเคยเล่นใช่ไหมคะ นี่คือสมัยก่อน เราก็เล่นแบบนี้ คนหน้าสุดที่ลูกศรชี้อยู่คงเป็นแม่งูใช่ไหมคะ ถัดมาด้านหลังก็เป็นลูกงู แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นพ่องูนะคะ วิธีการเล่นหากโรงเรียนเปิดบางครั้งคุณครูอาจจะให้นักเรียนได้เล่นนะ แต่วันนี้เนื่องจากไม่ได้ เราไม่ได้มาเรียนออนไซต์เราเรียนผ่านออนไลน์ เราก็ต้องมาเรียนวิธีการเล่นผ่านขั้นตอนอย่างนี้ วิธีการเล่นข้อที่1เราจะเลือก ผู้เล่นคนหนึ่งเป็นพ่องู อีกคนนึงก็จะเป็นแม่งู หันหน้าเข้าหากันใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายเสื้อขาวนี่เป็นพ่องู เด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูนี่เป็นแม่งูนะคะ แล้วก็มีผู้เล่นเป็นลูกงูหลายๆตัวเลย ให้ลูกๆนั้นเรียงจากตัวโตไปจนถึงตัวเล็กนะคะโตที่สุดไปจนถึงเล็กที่สุดเกาะเอวแม่งูเป็นแถวยาวใช่ไหมคะ สองพ่องูและพ่องูจะเป็นผู้ถาม แม่งูจะตอบ พร้อมกับทำท่าทางประกอบทั้งพ่องูและแม่งู ทั้งแม่งูและลูกงู พ่องูถามอะไรเอ่ยแม่งูเอ๋ยแม่งูก็จะตอบว่าเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมาใช่ไหมคะท่าโยกใช่ไหมคะ ต่อไปพ่องูถามต่อ แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายเอ้าย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมาใช่ไหมคะ พ่องูถามต่อหุงข้าวกี่หม้อ แม่งูก็ต้องนับจำนวนลูกงูก่อนสมมติว่ามีแม่มีลูก5ตัวใช่ไหมคะมีแม่1ตัวก็หุงข้าวกี่หม้อ6หม้อ ขอหม้อได้ไหม ไม่ได้ ตำน้ำพริกกี่ครก6ครกขอครกได้ไหม ไม่ได้ ทอดปลาทูกี่ตัว6ตัว ขอกินตัวได้ไหม ไม่ได้ พ่องูก็จะบอกว่ากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวพอพูดอย่างนี้ปุ๊บพ่องูก็จะไปไล่จับลูกงูไล่ตั้งแต่หัวหางกลางตลอดตัวหรือบางครั้งพ่องูก็อาจจะบอกว่ากินหัวกินหางกินหางตลอดหัวก็คือกินจากหางมาใช่ไหมคะ ต่อไปเมื่อจบการถามตอบแล้วพ่องูจะวิ่งไล่จับลูกงูจากปลายแถวขึ้นมาหัวแถวแม่งูก็จะกางมือขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้พ่องูจับลูกงูไปได้ลูกงูก็ต้อง คอยวิ่งหนีโดยต้องเกาะเอวกันไว้ไม่ให้แตกแถวเมื่อไหร่แตกแถวเป็นยังไงคะแพ้ทันทีเลยใช่ไหมคะ เมื่อพ่องูจับลูกงูได้พ่องูจะถามว่าจะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ลูกงูก็จะบอกว่าอยู่กับแม่พ่องูบอกว่าลอยแพไปพร้อมกับผลักลูกงูออกไปห่างๆแต่ถ้าลูกงูตอบว่าอยู่กับพ่อพ่องูก็จะตอบว่าหักคอจิ้มน้ำพริกแล้วก็เอาลูกงูมาอยู่ไกลๆ โดยที่สลับเล่นกันอย่างนี้นะคะพ่องูจะพยายามจับลูกงูทีละตัวจนจับได้หมดเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอจะเล่นเป็นไหม หากพอเล่นเป็นแล้วคราวนี้มาดูตรงนี้นี่คือประเดี๋ยวงานที่นักเรียนจะต้องทำเรียงลำดับข้อ1ถึงข้อ5ใส่หมายเลข1ถึง5ขั้นตอนการเล่นงูกินหางพอจะจำได้ไหมคะเดี๋ยวตรงนี้คุณครูจะถ่ายตั้งเอาไว้ให้แล้วประเดี๋ยวลูกลอกลงไปในสมุดนะคะเนื้อหานะคะ มาดูก่อน พ่องูและแม่งูหันหน้าเข้าหากันมีผู้เล่นเป็นลูกงูหลายๆตัวเรียงจากตัวโตถึงตัวเล็กพยายามเกาะเอวแม่งูเป็นแถวยาวพ่องูจะพยายามจับลูกงูทีละตัวจนหมดพ่องูจะมาวิ่งจับลูกงูจากปลายแถวขึ้นมาหัวแถวแม่งูจะกางมือเพื่อคอยป้องกันไม่ให้พ่องูจับลูกงูไปได้ลูกงูต้องคอยวิ่งหนีโดยเกาะกันไม่ให้แตะแถวแล้วก็เลือกผู้เล่นคนหนึ่งเป็นพ่องูและอีกคนหนึ่งเป็นแม่งูและพ่องูก็เริ่มถามแม่งูและลูกงู ก็ร้องตอบพร้อมกับทำท่าทางประกอบทั้งแม่งูและลูกงูนักเรียนพอจะเรียงได้ไหมคะ พอจะเรียงได้ไหมคะ หาก
ได้
ความสับสนนักเรียนก็ไปเปิดดูในหนังสือเรียนในภาษาพาทีได้เลยนะคะ ทำตรงนี้ลงไปในสมุดนะคะ ต่อไปนอกภาระงานของเราในวันนี้ 1. ลอกแบบฝึกหัดที่หน้าเมื่อกี้ลงไปในสมุดเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายลงไปในกลุ่มให้ 2. ทำทักษะภาษาหน้า 89 ถึง 90 ข้อที่ 5 ข้อที่ 7 แล้วก็หน้า 91 ข้อที่ 3 นะคะ แล้วก็แบบทดสอบออนไลน์นะคะ ตอนนี้ให้ทำเลยนะคะ ทำงานเสร็จแล้วทำแบบทดสอบออนไลน์ให้เสร็จภายในวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราจะลองทดลองสอนผ่านช่อง Zoom นะคะในห้องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเรียนชั่วโมงไหนนะพอจะจำได้ไหม เดี๋ยวคุณครูไปดูตารางก่อนแล้วคุณครูจะนัดอีกนะคะป.4/2 จะซูมให้ทุกวันเลยเรียนแบบนี้ดีไหมคะ ดีไหมคะเอาไหม หรือว่าจะให้สลับวันเว้นวัน ไหนลองตอบซิ
สลับวันเว้นวัน
เอาจะสลับวัน
สวัสดีวันเว้นวันค่ะ
โอเคได้แล้วคุณครูจะคอยดูให้นะโอเคถ้าเนื้อหาอะไรก็เดี๋ยวก็จะนัดไปล่วงหน้านะคะโอเคนักเรียนทำงานให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประเดี๋ยวคุณครูจะส่ง แบบฝึกหัดอะไรไปให้แล้วก็เดี๋ยวจะ อะไรนะบันทึกวิดีโอแล้วก็ส่งกลับไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องเตรียมตัวสอนป.3 ต่ออีกนะคะ3/1ต่อโอเคค่ะ ดีใจนะคะที่เจอเด็กๆทุกคนทำงานให้เสร็จนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะลูกแล้วค่อยเจอกันนะคะ
สวัส
จ้า
ดี
จ้า
ค่ะ